บาริสต้าคือคนที่ให้บริการกาแฟหรืออาหารเบาๆ ให้แก่ลูกค้าที่อยู่ในร้านกาแฟหรือบาร์ โดยบาริสต้าจะต้องมีความรู้และเทคนิคในการควบคุมเครื่องชงกาแฟและเครื่องบดเมล็ดกาแฟ รวมไปถึงเทคนิคในการให้บริการกาแฟคุณภาพเยี่ยม อาชีพบาริสต้าจึงเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทันสมัยและเป็นอาชีพที่น่าสนใจในปัจจุบัน วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสจึงได้พัฒนาหลักสูตรบาริสต้ามืออาชีพเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนที่สนใจจะประกอบอาชีพบาริสต้า หลักสูตรบาริสต้ามืออาชีพเรียนอย่างไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ เนื้อหาหลักสูตรบาริสต้ามืออาชีพเน้นการศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับสายพันธุ์กาแฟ ระดับการคั่วกาแฟ ประเภทเครื่องชง เครื่องบดกาแฟ ขั้นตอนการชงกาแฟ การเก็บรักษากาแฟคั่ว และบุคลิกภาพของบาริสต้า คุณสมบัติของผู้เข้ารับการศึกษาประกอบด้วยประชาชนทั่วไปและผู้สนใจ สามารถฟัง พูด อ่าน เขียน ภาษาไทย มีความสนใจด้านการเป็นบาริสต้าเพื่อการประกอบอาชีพ เอกสารประกอบการสมัครประกอบด้วย หนึ่ง ใบสมัคร สอง สำเนาบัตรประชาชน หนึ่ง ฉบับ สาม รูปถ่าย หนึ่ง นิ้วจำนวน หนึ่ง รูป สมัครได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึง สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มเรียนวันที่ แปด ถึง สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่าสมัคร หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อสอบถามพี่นาเดียกลุ่มงานแผนและงบประมาณ โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า อย่าลืมมาสมัครกันนะคะ แล้วพบกันค่ะ